อยู่ที่นี่เอง
เอาล่ะ
กะไว้แล้วเชียวต้องมาอยู่ที่นี่
หญิงน้อยตัดใจก็ได้ มีรักครั้งแรกก็อกหักมาเอ้ยพี่เบิ้ม
จะเอ๋ น้อย
พี่เบิ้มมาได้ยังไงจ๊ะ
จะมาไม่ได้ยังไงเรา พี่รู้นะ ที่หญิงน้อยมาที่นี่เนี่ย มันมีความของเราอยู่ที่นี่ ที่กลับมา ในทุกๆครั้งตั้งแต่เราเด็กๆเราจะมาแอบนัดเจอกันอยู่ที่นี่ ในทุกๆครั้งเลย
พี่เบิ้มจำได้ด้วยเหรอจ๊ะหญิงน้อยนึกว่าหญิงน้อยเนี่ยจำพี่เบิ้มได้คนเดียวซะอีก
แสดงว่ามาที่นี่บ่อยอะสิ
ก็มารอทุกวันเลย
จริงเหรอ พรุ่งนี้มารอด้วยนะ
พรุ่งนี้มารอจะเจอไหมล่ะ พี่เบิ้ม เดี๋ยวคนอื่นเห็น
อายทำไมคนเยอะแยะ
คนเยอะแยะสิต้องอาย อย่ามาเจ้าชู้นะ
เวทีคือที่สร้างสรรค์ปัจจุบันที่ผ่านสายตาถ้าใจเคยได้สัญญาให้เรามา คู่กันเสียงเพลงเป็นสื่อสำคัญน้องคงไม่หวั่น ไม่ไหว
พบเจอคนน่ารักชื่อสุดที่รักเป็นหนึ่งผู้นำเป็นทั้งนักร้องนักรำน่า จดจำซึ้งใจ ไม่มีพระเอกคนไหน ทำให้น้องไฟ ฝันหา
จริงหรือเปล่า
พูดจริง ไม่มีใครเหมือนพี่เบิ้มเลย
จริงเปล่า
พี่เบิ้มอ่ะ
โอ้คนดีเป็นนางเอกที่นานไหม เบื่ออะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า น้องจ๋า
ไม่เบื่อ
พี่นี่เป็นหัวหน้านี่เป็นหัวหน้าคุมวง
ขอคิดดูก่อนนะ
ไม่ต้องคิดหรอก
เพราะพี่ชอบเจ้าชู้อ่ะ
ที่ไหนเราก็พูดลือไปแค่นั้นเอง
ปากกับใจนั้นตรงกันไหม โอ้หนอ กลัวนะคนรูปหล่อแกล้งยอให้งงเชื่อว่าคงได้อยู่ว่าคงได้อยู่ นานนาน
ขอบคุณบ้านครอบครัวนีโน่ขอบคุณรางวัลจากคุณแม่พัทยาด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณแม่พัทยานะคะ
รักที่ปรารถนา นำพาให้เราทั้งสอง น่านิยมยกย่องไม่ต้องไว้วัน
รักบิดามารดอนจึงได้มีพรสวรรค์ รักที่พี่มุ่งมั่นขอเป็นแรงใจ
ถึงรวยจนมีคนยิ้มให้ ช่วยเติมคำว่าใช่เติมคำว่าใช่ รักกัน
ไม่เชื่อหรอก
เชื่อได้ไงเรา
ไม่เชื่อหรอกนี่
รักคนเดียวมีคนเดียว
จริงนะ อย่าเจ้าชู้นะ
เวทีคือที่สร้างสรรค์ปัจจุบันที่ผ่านสายตาถ้าใจเคยได้สัญญาให้เรามา คู่กันเสียงเพลงเป็นสื่อสำคัญน้องคงไม่หวั่น ไม่ไหว
อย่าทำแบบนี้สิ
เดียว
แล้วใครเขาจะไหวกับพี่เรา ได้พบเจอคนน่ารักชื่อสุดที่รักเป็นหนึ่งผู้นำเป็นทั้งนักร้องนักรำน่าจดจำซึ้งใจ ไม่มีพระเอกคนไหน ทำให้อมไฟ ควันหา
โอ้คนดีเป็นนางเอกที่นานไหม ห่วงอะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอ้อมจ๋า
ไม่มีห่วง
พี่นี่เป็นหัวหน้านี่เป็นหัวหน้าคุมวง
นี่ หญิงน้อยไม่มีห่วงที่ไหนหรอก ห่วงแต่พี่คนเดียวนั่นแหละ
ไม่ต้องห่วง
รอได้ไหม ปากกับใจนั้นตรงกันไหม เล่าหนอ กลัวนะคนรูปหล่อแกล้งยอให้งง เชื่อว่าคงได้อยู่ว่าคงได้อยู่ นานนาน
รักที่ปรารถนา นำพาให้เราทั้งสอง น่านิยมยกย่องไม่ต้อง
รักบิดามารดอนจึงได้มีพรสวรรค์ รักที่พี่มุ่งมั่นขอเป็นแรงใจ
ถ ถึงรวยจนมีคนยิ้มให้ ช่วยเติมคำว่าใช่เติมคำว่าใช่ รักกัน
จ้ะ
เรารักกันนะเรารักกันนะเรารักกันนะ จุ๊บจุ๊บเรารักกันนะเรารักกันนะเรารักกันนะจุ๊บจุ๊บ
พี่เบิ้ม อย่า ทำแบบนี้เลย
ทำไม
อย่านะ หญิงน้อยเพิ่งโตเป็นสาวเองปีเนี้ย
อีกกี่ปี
พี่จะรอไหวไหมล่ะ
สามปี
โอ้ยเมียว
สี่ปี
สิบปี
โอ้ ป่านนั้นพี่คง
พี่ก็ยังหนุ่มยังแน่นอยู่
เฉาเฉา
ห่างกันแค่สองปีเอง
แต่พี่จะเฉาตายซะก่อนนะสิใจพี่จะเฉาเลย
ไม่หรอกนะนะรออีกน้อยหน่อยนะ
ไปก็ได้ไปถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวกัน
ไปจ้ะ
พี่ต้องจะพาไปเดินเที่ยว
นะ
ชีวิตของเจ้าเบิ้มช่างมีความสุขยศถาบรรดาศักดิ์และความรัก